สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงครับเจอกันในวันพุธที่ 22 มกราคม 2568 นะครับค่ำคืนนี้มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้คอบอลได้ติดตามรับชมกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมไปที่ปารีสครับที่ปาร์คเดอแปงปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นกันตี 3ตรงนะครับก่อนอื่นเลย @eak99 นะครับคอบอลแฟนบอลอย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาแชร์ทัศนะกันได้ตลอดเลยนะครับ @eak99 ตามหน้าจอนี้เลยนะครับมาดูผลงานของทั้งคู่เป็น2ทีมที่ผลงานไม่ดีนะครับ7นัดที่ผ่านมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแรกก็ต้องการเก็บ3แต้มเพื่อที่จะติด1ใน24 1ใน8เนี่ยยากละเพราะว่าแต้มห่างเยอะเหลือเกินแต่ว่าไม่ควรจะหลุด1ใน24เพื่อที่จะไปเพลย์ออฟ เปแอสเชเนี่ยมีอยู่7แต้มส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่8แต้มผลงานช่วงหลังดีทั้งคู่นะครับเปแอสเชทุกรายการ5เกมหลังสุดชนะ4เสมอ1เช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่เป๋ไปอยู่ช่วงหนึ่งพักหลังมานี่กลับมาฟอร์มดีมากๆชนะไปถึง4เกมแล้วก็เสมอ1เกมนัดล่าสุดบุกไปชนะอิปสวิช6-0 Head to Head คู่นี้เจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซิตี้ดีกว่านะครับ5เกมหลังที่เจอกันเนี่ยซิตี้ชนะได้ไปถึง4แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับมาวันนี้ครับทางด้าน เปแอสเชก็น่าจะจัดตัวแบบ full team นะครับรอเช็คฟิตมากินยอสตัวเดียวนอกนั้นอยู่กันครบเกมรุกก็จะนำทัพมาโดยอุสมันเดมเบเล่นะครับกอนซาโล รามอสแล้วก็บาโคล่ามิดฟิลด์มีวิตินยามีฟาเบียนลูอิสแนวรับใช้ลูคัสเอนองเดสมีนูโนเมนเดสแนวรับแบ็คขวาเป็นฮาคิมี่ประตูเป็นดอนนารุม่าก็น่าจะชุดนี้ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตัวเจ็บออสการ์บ๊อบนาธานอาเก้นะครับรวมไปถึงโรดี้จอห์นสโตนรอเช็คฟิตแต่ว่าเห็นนัดที่แล้วเล่นกับอิปสวิชเนี่ยเนื้อตัวของซิตี้เนี่ยเริ่มกลับมาดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะมาแบบ full team ครับเกมรุกมีเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ยืนเป็นหน้าเป้าตัวทำเกมมีฟิลโฟเดนเควินเดบรอยนะครับรวมไปถึงเชเรมี่โดกูหรือซาเบนโยก็เป็นตัวเลือกได้มิดฟิลด์โควาซิตอิลไคกุนโดกันเกมรับรูเบนดิอาร์ตอาคานยี่ริโกลุอิสแล้วก็กวาดิโอประตูก็ใช้เป็นออเตกาหรือไม่ก็จะเป็นแอเดซอนนะครับก็ถือว่า บอลคู่นี้ถ้ามองในเรื่องของศักยภาพโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่แต่ผมชอบไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับด้วยฟอร์มหลังที่กลับมาแล้วแล้วก็เดบรอยฟิลโฟเดนกลับมาฟอร์มดีฮาลันด์ก็ยิงเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เล่นที่ปาร์คเดอแปงก็จริงแต่ถ้าเทียบศักยภาพโดยรวมแล้วแมนซิตี้ดูดีกว่าครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้ซิตี้จะบุกไปชนะทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงได้นะครับผมเชื่อว่าถ้าเบียดกันอาจจะดู เหนื่อยอาจจะดูยากแต่ทีเด็ดที่ขาดเกมรุกของซิตี้ มีความคมมากกว่านะครับมีตัวจบสกอร์มีตัวเลือกมากกว่าวันนี้ผมเชื่อว่าซิตี้น่าจะบุกไปชนะทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงไว้ได้นะครับในเกมที่7ชอบไปที่เรือใบสีฟ้าส่วนในคู่นี้ผมไปที่ซานติโกเบอร์นาเบลนะครับเรอัลมาดริดเจอกับทางด้านเรดบูลซาบวกคู่นี้ชอบเจ้าบ้านครับมาดริดเล่นในบ้านเจอกับเรดบูลซาบวกถ้วยนี้ไม่ค่อยดีเดินหน้าบุกถล่มแน่นอนราชันชุดขาวน่าจะชนะเรดบูลซาบวกแบบสบายๆและขาดลอยด้วยนะครับ2คู่ในค่ำคืนวันพุธนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชี้ชัดฟันธงไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เรอัลมาดริดนะครับสองทีมจากอังกฤษแล้วก็สเปนนะครับ @EAK99 พูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ